อันนี้กล้องใครนี่ กล้องอาริสเหรอ
นี่นี่กล้องอลิส
อ๋อ เหมือนกล้องพี่นัชชี่มากเลยอะ
เนี่ยกล้องอลิส
ไม่ใช่หรอ กล้องวงเหรอกล้องพี่นัชชี่
ใช่
ก็
กล้องอลิสกล้องอลิส
กองวงของอลิส
อ๋อ
เอาไว้ลงคอนเทนต์อลิสเลยเนี่ย
ก็วันนี้นะคะวง AKiLISZT ของพวกเรานะคะ มาถ่ายงานของ Garena นะคะ เป็นเกม Moonlight Blade นะคะ
อืมข้อมูลแน่น
ใช่ก็คือว่าจะเป็นเกมที่เปิดตัวใหม่เนาะก็ member แบบ member ของพวกเรานะคะ ก็มี character ประจำตัว มิเนะมาเข้ากล้องเร็วเพื่อนรัก นี่นะคะ ริมูเลดนุช <laughs> มิเนะมิเนะรับบทเป็นอะไรบอกเขาไป
รับบทเป็นไม่บอก
อ้าว อ้าวเป็นความลับเหรอ
เป็นความลับ
อ๋อเป็นความลับ ไม่บอกนะ
เซอร์ไพรส์
อยากรู้ก็
ให้ทาย
รอดูให้จบสิค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
นี่วันนี้มานอนค่ะ หนูแสดงเป็น ต้นไม้ค่ะ
วันนี้พาเพื่อนมาด้วยเหรอครับเนี่ย
เพื่อนมาด้วยครับสาวหัวแดงอันนี้เล่นเป็น
พาเพื่อนมาด้วย
ต้นไม้เหรอ
ไม่ใช่แอปเปิล
อ๋อแอปเปิลอ๋อใช่แล้วเป็นคนผิวไหวครับ
ต้นไม้ ตอนเล่นก็คือ ตอนเล่นก็คือเกาะหัวหนู เดี๋ยวหนูจะยืนท่านี้ทั้งทั้งฉากเลยค่ะแล้วก็ยืนยืนหลับเพราะเราทำเป็นต้นไม้
มานอน อืม
หลอกไม่ใช่นะครับเราเล่นเป็นกระบี่นะครับกระบี่ไร้เทียมทาน
ของของเกมเลยฮะของเกม
เกมอะไรนะคะ
Moonlight Blade
แน่นอนนะคะสำหรับเรื่องบทคือหนูมีความมืออาชีพสูงนะคะจำเมื่อกี้ค่ะ ไม่ใช่จำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่บทบทเราค่อนข้างยาวเพราะว่าเหมือนตัวละครเราเป็นค่อนข้างเป็นตัวละครที่พูดมากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหนูเป็นคนพูดน้อยมากเท่าที่เห็นนะคะทุกคนทำไม
ขาขอวางหน้า
อันนี้จอมยุทธหรืออะไรเลย
ชิตังเมโป
โอเค ซ้อมนะคะ and action
ซึ่งเปิดประตูมาสวยๆมองกล้องเท่
ตรงนี้คือดอกไม้ก็จะโรย
เสร็จแล้วก็ขัดแค่แค่ดอกไม้ลอยเดียว
ดอกไม้ก็คือสุด
กล้าหาญไร้ทานและข้าสวยมาก
ท่านพูดถึงใครเนี่ย
ข้ากำลังบอกว่าข้าสวยมาก แล้วท่านมาขัดข้าทำไม ท่านเป็นใคร อย่าบอกนะว่าพวกเรา กำลัง มาประลองวิทยายุทธกันกำลังจะต้องเหรอกำลังจะต้องมาประลองวิทยายุทธกัน
ใช่ใช่
เมื่อกี้ถ่ายถ่ายแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีค่ะ
นอกบทไปเยอะ
ใช่
แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาด้วย
ความเฮฮานี้
เขาน่าเขาน่าเขาจะชอบที่นอกบทนี่แหละ
ไม่มันมีเมาส์เพจอยู่
ก็มีอนาคตเป็นดาราดาวรุ่งที่ดีจะได้ไปฮอลลีวูด
แต่แต่เราเพิ่งเล่น
คือมันหนักเพิ่มแต่
อีกประมาณสามปีก็น่าจะได้ tag team กับเมาอยู่
เอ๋ยเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดี
เป็นอาริเจอร์อากิริเจอร์อากิริเวนเจอร์
อากิริเจอร์
เพราะว่าฮีโร่ก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนรุ่นตลอดเวลาพวกเราก็จะเป็นรุ่นต่อไปเพื่อนหญิงพลังหญิง
คือเราถ่ายเสร็จกันเร็วมากค่ะ เพราะว่าเราคือมืออาชีพ
นอกบท
ชอบอะไรในซีนเมื่อกี้ครับ
ชอบที่ตัวเองนอกบทแล้วเขาชอบชอบนอกบทไปสองรอบแล้วเขาซื้อด้วยครับผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมมันมีพรสวรรค์
พี่ไม่ได้จะพูดครับ สวยเนาะที่เห็นจากข้างหลังนะเนี่ย
ที่เห็นก็คือหัว
เดี๋ยวเราเริ่มที่ว่าพวกท่านอยู่นั่นแล้วก็หันไปเราจะเห็นสามคนนี้ยืนอยู่เราขอยืนแนวเฉียงเหมือนออกมาจาก
เมื่อกี้นะคะก็เป็นซีนแรกเนาะใช่ซีนที่เรามา
แต่จริงๆมันเป็นซีนที่สอง
เออคนนี้เขาอยู่มานานแล้วค่ะ แต่ว่า นางสาวร่มและนางสาวพัดและนางสาวหมัดเมาเมาหมัดนะคะ
ต้องขอโทษด้วยที่บอกว่าจะโคกับมาเวลเพราะว่าเออจริงๆแล้วอันนี้มาจาก ดี ซี
เฮ้ยก็คืออะไรเกากระดอ
ของ ยายาย
ยาวันเดอร์วูแมนยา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 ตอนนี้เขากำลังจัดเออเขาเรียกว่าจัด art เออ
เขาเรียกว่าเอาโต๊ะมาเรียง
ใช่วางของวางของเดี๋ยวก็เข้าไปอีกทีนึง
น้ำข้ามทะเลมา เพื่อประลอง เพื่อประลองวิทยายุทธ ไม่ใช่มาแข่งทำอาหารนะครับ
อ่าดี ดีแล้วก็อ่ะถ้าอย่างนั้นเราขอ
สวัสดีครับ ผมมาจากสำนักบุพา ตอนนี้กำลังจะเล่นฉาก เจ้าแต่ยังละทำไม ของไมมินครับ เพราะว่าน้องถัดเปียแล้วนะฮะ เป็นอภิสิทธิ์ของคนผมยาว เพราะว่าในนี้ผมยาวคนเดียวเหมือนน้องจะไม่รู้จักนะ แต่ท่านท่านทวนคนนี้กับข้ารู้จักเจี๊ยบกันยังไม่รู้ไหม เอาเฮ้ย ท่าน ยิงฟันสิ
โอ้โหถ้าท่านพูดออกมาแล้ว ติดฟัน มีปะ
ซูเปอร์ไอดอล都是你
ฟันข้าสวยเรียงเหมือนเม็ดข้าวโพด
อ๋อ
เหลืองปกติ
เฮ้ย
and action
หน่อยแน่
นี่ไปค่ะองค์ชาย
ไม่ข้าบอกว่าหน่อยแน่
จะตัดยาวทำไมอ่ะ
โว้ยนั่นมันน้อยนะ แล้วก็เล่นมุกซ้ำด้วยนะ
เมื่อกี้อยู่ๆเขาก็นอกบทแบบยิงมุกซับซ้อนแล้วก็
ข้ามตับ
เออแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าข้ามตับคืออะไรก็ฮะเสร็จแล้วก็ทำเป็นอ๋อใส่เขา
มันคือการข้ามมุกแบบสอง step อะเหมือนบางทีเราตบเลยใช่ป่ะเหมือนแบบเล่นมุกเราตบเลยแต่ว่าเราไปตบอีกตัวอย่าง
เมื่อกี้เขาพูดว่าเสียนาฬิกา
แล้วก็สารวิง แล้วก็
แล้วเขาก็บอก
สวเลีย
เสาเวเลีย แล้วเราก็เราก็อยู่ๆเขาก็พูดว่าอะไรนะข้ามตับ
ได้
แล้วเราก็เออกันหมดเลยหกคนแบบ
ไม่ตอนนั้นฟังเป็น อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ข้ามตับอะ
ตอนนี้หิวมากเลยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือกำลังพักเซตนะคะ เดี๋ยวฉากต่อไปจะเป็นฉากทำอาหาร ซึ่งเบตตี้เป็นล่มนะ เดี๋ยวจะได้หั่นแตงกวาก่อน เออแต่ทุกคนก็ต้องเข้านี่หว่ามันเป็น
ใช่
back background
เป็นร่มแล้วหั่นแตงกวาด้วยไง
ก็หั่นแตงกวาแล้วเอาร่มรับค่ะ
อุ้ย
เพราะคนเก่งก็งี้แหละ
กินแตงกวาไหมครับปกติ
กินค่ะ ชอบกินผัดแตงกวาผัดไข่ อร่อยมากเบตตี้ทำอร่อยมากเลยนะคะ
ทุกคนมาซื้อได้นะคะ ที่ร้าน Betty Kitchen ค่ะ
ค่ะถ้าใส่โค้ดเบตตี้ อี อี ห้าห้าห้าบวกนะคะ ก็จะไม่มีลดค่ะ เพราะไม่มีโค้ด
You come from behind. Now you see me rise.
You better watch out, cause it's my time. Battle for power and it's all mine. No one will fight and yes, I will survive. It's a new era, yes, I come alive.
แต่ว่าสู้แต่ละคนไปก่อน
ใช่คนนี้เขาบทเยอะมากครับเขาแบบตัวละคร character เขาอะค่ะเป็นคนพูดมากค่ะ
ใช่
แบบบทพูดเขาประมาณร้อยบรรทัดอะ
ซึ่งซึ่งตัวจริงก็คือเรียบร้อยพูดน้อยมาก
โอ้ยเร็วมากเวลาอยู่กับเฟิร์มก็ไม่น้อยนะ
ข้าว่าเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยง
ตอนเธอเมาส์น่ะ พี่ว่าเราก็พูดเยอะอยู่นะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมีมก็ออกมาอีกมีมก็เยอะพออยู่แล้ว
และตอนนี้นะคะเหลือแค่ซีนเดียวเท่านั้นแต่เป็นซีนยาว แล้วก็เป็นซีนยาวของไมมินที่สุดเลยนี่คือบทไมมินทั้งหมด เป็นบทที่ยาวที่สุดแล้ว แต่ว่ามันจะคัดเป็นท่อนๆค่ะแต่น้องต้องเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ
อืม
จริงๆ พ่อข้าอยากให้ข้ารับราชการเหมือนกันนะ แต่แม่ข้าบอกว่า โอ้ข้าเกิดวันอังคาร เหมาะกับจะเป็นหมอมากกว่า แต่จริงๆอะแม่ข้าบอกว่า ข้าก็เหมาะกับจะเป็นไอดอลนะท่านเคยฟังป่ะเพลงคุโรเนโกะโหถ้าไม่เคยฟังอะสิ คนร้องเปิดอะโคตรน่ารักเลย
โอเคครับผ่านผ่านครับไปช็อตต่อไป
มารสั่งหือไปแล้วอะดิ มารสั่งหือไปแล้วอะดิ
Moonlight Blade ชมกระบี่แสงจันทร์ประชันชิงทอง มาร่วมชิงทองคอนแท้ไปด้วยกัน สองและ สาม เมษายนนี้ ที่ Garena World สองพันยี่สิบสอง เย้
ครับครับป่ะครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อกี้ถ่ายซีนสุดท้ายเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ไอมินเล่นฉากที่ตัวเองเครียดมาตลอด
คือหนูเล่นแบบกระดาษทั้งแผ่นก็ก็เล่นผ่านมาได้นะคะ ทุกคนคือมีช็อตที่แบบที่ที่ขำอยู่ มันเป็นช็อตที่หนูต้องขำแบบขำแบบไร้สาระ
แล้วเขาขำจริงๆไงหนูก็เลยขำด้วยว่าจะมีผลงานต่อไป ใช่ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมรับชมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากติดตามด้วย
ใช่
ถ่ายงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ ก็สนุกมาก <laughs> เป็นแบบได้เล่นอะไรที่ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นตัวเองดี
อ่า
มั้ง
คิดว่าทำได้ทำเต็มทำเต็มที่ไหม
ค่ะเต็มที่ค่ะ อยากอยากเล่นแบบนี้อีกเยอะ <laughs> รู้สึกสนุกดี ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเมนไลฟ์เอ้ยไลฟ์เบ <laughs> ด้วยนะคะ ก็ฝากเล่นเกมด้วยแล้วก็เอิ่มฝากกดไลค์กด
แชร์
กด subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะใช่ อย่าลืมไปชิงโชคทอง เดี๋ยวหนูจะไปชิงโชคทองด้วยอยากรวย
ใช่ขอนะ
เป็นสิ
จันนะสิจัน
อยากกินส้มตำ
อยากกลับบ้านไปแล้วไปแล้วกลับบ้านละบ๊ายบาย